คอแรขอเรียนเชิญกับตัวแทนช่างช่วยค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะคือท่านผู้สนับสนุนนะคะหนัดกินผักของเรานะคะในปีนี้แล้วก็ตอนนี้นะคะขอพออยากจะขอให้อาจารย์นัทของเราเนี่ยแชร์นะคะเขาเรียกว่าอะไรนะไอเดียแชร์แรงบันดาลใจในการจัดหนัดกินผัก การจัดหนัดกินผักแฟร์ขึ้นมานะคะในปีนี้แล้วก็อย่างที่บอกกันไปค่ะคือเราดำเนินการมาถึงห้าปีแล้วค่ะยังไงขอเรียนเชิญอาจารย์นัทช่วยแชร์ประสบการณ์หน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับพี่พี่สปอนเซอร์ แล้วก็พี่นักสื่อนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่มาร่วมงานนะครับ ก็ ก็หนักกินผักแฟร์ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ผมก็ คือต้องเล่าว่าผมมาจัดงานนี้ขึ้นมา ห้า ปีแล้ว แล้วก็จัดมันในทิศทางที่ว่าเราอยากเพิ่มการรับรู้ด้านกัญชานะครับ เพราะว่า พอกฎหมายเปิดแล้วทุกคนเริ่มทำธุรกิจแล้ว แต่ว่าผมก็มองว่ามันยังขาดบางอย่างที่มันคือ community ที่เราจะได้ออกมาร่วมร่วมเจอกัน พบเจอกันส่งต่อ connection กัน มันเลยเป็นที่มาของการที่จัดงานนี้มาตลอด แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ผมมองคือ ในตอนนี้มันคือศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะ คือความ คือความไฮของสุนทรียะในการใช้ชีวิตเนี่ยมันเปิดกว้าง แล้วมันก็มีวิทยาศาสตร์เข้ามาจับต้องด้วย มันก็เลยเหมือนกับบ่งบอกว่า เออ มันมีความเป็นไปได้ในในการหาสุนทรียะใหม่ๆในชีวิต แล้ว ซึ่งเทรนด์โลกของทุกวันนี้มันพอมันเปิดมาแบบนี้แล้วผมก็มองว่าประเทศไทยเราอ่ะมันมันมันน่าจะเป็น hub ในการที่บอกกับชาวโลกอะว่าเออเรามีสิ่งนี้นะ แล้วสิ่งเนี้ยมันก็นำพาไปสู่ธุรกิจนำพาไปสู่สุขภาพ มันนำพาไปสู่ community หลายๆอย่าง ซึ่ง อย่างที่ผ่านมาเนี่ยมันมันจะมีแรงต้านต่างๆมาในตลอดทุกปีที่ว่ากัญชาเนี่ยมันจะต้องเจอกับภาวะอะไรบางอย่างที่กฎหมายมันไม่แน่นอน สิ่งนี้มันผมรู้สึกว่ามันทำให้เสรีภาพในการที่ทำธุรกิจในของประเทศอ่ะมันมันถดถอย แต่เราก็ยังเชื่อว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ดี แล้วมันก็จะส่งต่อประโยชน์ไปได้อีกเยอะ ผมก็เลยไม่ลังเลที่ที่จะจัดงานนี้ แล้วก็ ในช่วงที่หาสปอนเซอร์มันก็ยากมากๆเลย เพราะว่าในช่วงต้นปีมันเหมือนจะผิดกฎหมายจะถูกกฎหมาย แต่ก็ยังมีกลุ่มคนเหล่านี้ครับที่ที่เขามีใจมีแรงแล้วก็สนับสนุนให้งานนี้มันเกิดขึ้นได้ ก็นั่นแหละครับ มันก็คือแรงบันดาลใจว่าอยากเปิดเป็นที่ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่มาร่วม มาร่วมจัดงานครั้งนี้ครับ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ